รอก่อนโบรอก่อน
อะไรอะ
จะไปจอดบนข้างบน
ไอ้สัส
แล้วทำไม
ถามจริง
รถมันลอยวะ
ไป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 
พี่ท็อปอยู่ไหนเนี่ยมาพี่ท็อปเร็ว
กำลังขึ้นกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
<laughs> เขายังไม่มา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาขึ้นไม่ได้อะน่ะเขาไม่มีที่ขึ้นนะ
เออขึ้นไงวะเนี่ย
กด F ค้างได้ปะ
มาลงมาก่อนปาน
นี่มึงเป็นชี้อะไร
โอ้หอบักหอบักหอบักลงมาปานกูตายไอ้เหี้ย
มึง ทำไม มึง ยิงอยู่นั่นแหละ
ตายหมด
ไอ้เหี้ยนักเลงจัดแต่ละคน
ยิงแม่งหมดเลยเออยิงแม่งหมด
ไอ้เหี้ย เหี้ย
ไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
แล้ววะ
ไปทีนี้
ขึ้นขึ้น
ไอ้ฮอนมาไล่เรา
มาขึ้นทางนี้มาขึ้นทางนี้มาขึ้นทางนี้ตรงกูยืนตรงกูยืนตรงกู
ไอ้ฮอนมาไล่เราขึ้นขึ้นขึ้น
มันไม่มีคนขับเอาตรงไกลไหล ขับขับขับดิขับดิ
ขึ้นไม่ได้วะ
ผมขึ้นได้ผมไปโลแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นเดลโซ่ไม่ได้
ขับ
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว พี่ดอมขึ้นโลขึ้นเร็ว
บัวบัว
ขึ้นไงขึ้นไง
ใครขับวะเนี่ย กูขับปะเนี่ย
ไปขับวะขึ้นไม่ได้
แล้วอะไรอยู่
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
บ้านขับเหรอ
ไม่ผมอยู่ในนี่ เหี้ยวุ่นวายเหี้ยอะไรกันเนี่ย ช่วยกูด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย กูอยู่ไหน วุ่นวายจังใครขับเครื่องบิน
เฮียกูลงไม่ได้
บอกขึ้นบอกขึ้นมา
ขึ้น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 
ขึ้นไงแบบ
วุ่นวายอะไรอ่ะ
ดีดี
ไป
ไปแล้ว
พังละทางหน้าแล้วทางหน้าแล้วอุ้ยเฮียรถคันนั้นก่อนเยอะ
ไกลๆดิ
กูลงแล้วกูโอ้กูตายกูตายกูตาย
เออ
กูโดนตำรวจเย่งไอ้เหี้ยตำรวจขับรถบ้านมาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
When the fight gone wrong เนี่ย
โอ้รถปิวไอ้เหี้ย
When your flight gone wrong
ทำไมใบพัดมันหมุนแค่ข้างเดียววะ
ไอ้รถบ้านใครขับรถบ้าน ตำรวจขับรถบ้านแต่ตำรวจขับรถบ้านไอ้เหี้ย
รถบ้านด้วยแบบ
ตำรวจ FBI ขับรถบ้านดูดิ
นี่ขับไม่
เหี้ยกูไม่ไหว
รถมา
ไหวอะ
แล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
กูไม่ไหว
สว่านโดยสว่านลงรถบ้านเต็มเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
โดยสว่านลงมาจากรถบ้านแบบ
มันจอดยากจังวะ มันจอดยากแล้ว
โอ้
ไอ้ใครรถ
เย้ย
กูหมดแรงแล้วไอ้เหี้ย กูไม่ไหวแล้ว
โอ้
ไอ้ระเบิดหมดตายหมดอะ
เออ อืม
ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่
เหี้ย
วุ่นวายชิบหายไอ้เหี้ย
หน่วยสว่านแม่งลงมาลงรถบ้านไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยตำรวจ
อืม
FBI แม่งขับรถไถ
เออเหี้ยดูดิตำรวจขับรถ
รถไฟเหรอ
ตำรวจขับรถไถเหี้ย
ไหน
มึงไปดูดิ
ไหนวะ
โอ้ยกูเจ็บตัวเลย
โอ้
โอ้ โอ้
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
ตะคริวจะแดก ตะคริวจะแดกของไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้สัตว์
เออ
จิตแม่
When the fight gone wrong
อยู่ใกล้กันไว้อยู่ใกล้กันไว้
เนี่ยโดนขับรถไถ
ขอขับมาขอขับขอขับ
เออขับรถไถด้วยนะ
มาขอขับ When the fight gone wrong
โอ้ยกูตาย
บอกแล้ว
ขับไงวะ
ไอ้เหี้ยติดดาวเหี้ยอะไร
ขับไงขับไงขับไง
คน
นักหนา
ยกล้อยกล้อยกล้อ
เดี๋ยวว่า
กด F มันกด X เป็นโหมดบินกับโหมดธรรมดา บอกว่ากด X ไม่ได้กด
เหี้ย
F บอกว่ากด X เฮียหัวใจกูจะวาย
โอ้ยเหี้ยตำรวจตำรวจ
หัวใจกูจะวายตายดอก
อะไรวะเนี่ยอ้าวอะไรวะโอ้
เหี้ย อยู่ไหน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 ช่วยกูด้วยโอ้ รวมกูก่อน
มันขึ้นไงเนี่ยไอ้เครื่องบิน
บอก
มึงรวม
เหี้ยเนี่ย
มึงรวมตัวกันก่อน
มารับแล้ว
อยู่กันตรงเครื่องบินอยู่ตรงกันเครื่องบินเชื่อกู
บอกว่ากด X ไม่ใช่กด F มาขึ้นแล้วมาครับ
ไหนไหนขับดิ กูขับได้คนเดียวมึงขับทำไมขึ้นไม่ได้
แล้วเลย อ๋อไอ้เหี้ยกูจุกแบบอ๋อ
มึงต้องปีนขึ้นไปข้างบนด้วย กระโดดขึ้นได้ป่ะท็อป
อ๋อ
ข้างๆอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ย
เออแบบ
กด
ไม่
จ่าน่ะ
X
ไหววะ
กด X กด X
ท็อปขึ้นท็อป
ไม่ไหววะ
เออ อย่ากด F เฉยเลย
ท็อปขึ้นท็อป
โอ้กูขับไม่ไหวแล้ว ขับวันนี้คือตาย
ท็อปขึ้นท็อป เออขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วไปหาฝั่งนู้นกัน
โอ้โอ้โอ้
โอ้ชาอะไร
บูครับ
โอ้โอ้
ได้ได้ขึ้น ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
ไม่เคยขับไม่เคยขับ
มาช่วยหน่อยทางนั้นน่ะ เดี๋ยวค่อยๆเอ้าทำไมจ่าขึ้นไม่ได้กูต้องดับเครื่องกันวะ
ไปเลย รถไฟพัด
ใบพัดไม่ได้ทำงานเออหาแล้ว
ไปเลยไปเลย
ยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะ
เอออยู่ตรงนั้นแหละมันยิงจ้ะเดี๋ยว
โบ
มึง
ค่อยๆ
ต้องยิง
ยิงได้ป่ะ ยิงได้ป่ะยิงหอได้ป่ะ
เหี้ยใบพัดทำงานข้างเดียวสัตว์
ไอ้เหี้ยจุกหน้าอกไว้สัตว์
จะตาย
เดี๋ยวผมขึ้นรถไปเลยผมขึ้นรถไป
ควันควันออกควันออกควันออก
เหี้ยใบพัดหมุนข้างเดียวไอ้สัตว์ ใบพัดหมุนข้าง
มึงยิงได้ป่ะปั่น
ติดเสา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 ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ไม่โบต้องยิง วุ่นวายเหี้ยอะไรเขาเนี่ย
ยิง ยิงยากอะ
ไอ้เหี้ย จากมีดรถเป็นควยเลยก็ไม่รู้
When the car meeting on gone wrong เออ
โอ้ ออกไม่ได้เหี้ยอะไร นี่
อุ้ย ตายหมดเลยสัตว์
มึงยิงตำรวจดิเหี้ยแม่งก่อกวนเหี้ยนักหนานี่ มึงก่อจราจรดิ
ตำรวจก่อกวน
ไอ้เหี้ยพี่ท็อปเลยก่อนจราจรไอ้สัส
ไอ้เหี้ยตำรวจปักไอ้สัสตำรวจปักต้องมีในรถ
ยิงแม่งหมดเลยตำรวจอ่ะ
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
กูเอาหมดเลยตำรวจอ่ะ
มาดูไอ้เหี้ยนี่มันมายืนในรถ
ไหนไหนไหน มึงให้ตำรวจขึ้นมา
เอามันออกมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮ้ยกูจะอ้วกแล้ววะ
รถเราดิ สู้ตำรวจเลยนี่
เนี่ยกูจะอ้วกแล้ววะ
เราเป็นนักข่าวอะนักข่าวไอ้
เอาให้ ดาวดาวดาว
เออนะข่าวรายงานได้รายงานดิ
สู้ตำรวจเอง เยตีข้าง
ขณะนี้
เยตีข้างไงสัส
ขณะนี้เยติคลั่งกำลังประทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เย
ไหนไหนไอ้สัตว์ไหนไหน
หลายสิบนาย
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถคุมสถานการณ์ไว้ได้
ฮอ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 
ไปละขับรถบ้านหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ยหอยังไม่รอด
โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รายงานรายงานนักข่าวนักข่าว
เออนักข่าวรายงาน
ไหนวะมองไม่เห็นละอยู่ไหนวะไม่อยู่อ๋อมันอยู่ใต้เตียงนี่วะ
หมอมาหมอมาหมอมา
ไหนตรง เออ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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอเวนเจอร์ระเบิด
เรา เกือบได้รับความเสียหายหลบได้นะ
ยิงแม่งหมดไอสัตว์ ตายยากตายเย็นไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่
ก่อนจราจรเหี้ยอะไรกันไม่ได้
เยติคลั่ง
สัตว์
กำลัง ใช้อาวุธปืนแล้วตอนนี้ขึ้นรถไถ
เขาขับรถไถแบบ ไอ้เหี้ยเยตีขับรถไถไอ้สัส
เขาขึ้นรถไถ ไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยรถแล้วสีแดงเหี้ยอะไรวะ มันมีคนมายิงกูด้วยไอ้เหี้ยขับมอไซค์อ่ะมึงดูดิ
นะ
ไอ้เหี้ยขับมอไซค์มันยิงกู
เจอ
ไอ้เหี้ยมันไล่ยิงกูไอ้เหี้ย โดนยิงแล้ว
ไอ้เหี้ยรถดับเพลิงไอ้สัส
เอ้าเราก็ติดดาวไอ้เหี้ยนักข่าวติดดาวได้ไง
เอาไอ้เหี้ยกูเป็นนักข่าว
ไอ้เหี้ยยิงยับเลยตำรวจนี่ขับรถไถเหยียบแม่งไงตาย
เดี๋ยวนักข่าว ขออนุญาต หนีดาว
ตำรวจขับรถชนกันมั่วเลย
กูยังเหนื่อย
สอยฮอดิสอยฮอดิ บินไปไหนบินไปไหนบินไปไหน ก่อจราจรก่อจราจร
เฮ้ยตรงนี้คือเอ้ยมีแคมป์ด้วยว่ะโบ ฝั่งซ้ายแม่งมี
ไหน
เอาเรือจ้ามัน
แคมป์ด้วยว่ะ
ไหนวะ
ข้างล่างนะ
ตรงไปเนี่ยนะ
ตายกัน
ตาย
โอ้ยโอ้ยอะไรตรงไปเนี่ยนะ ตรงไหนวะพูดถึงตรงไหนนะ
ไปด้วยท็อปไปด้วยท็อปไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ข้างหลัง
ไหน
ตรงไปตรงไปเอ้ยขวาขวาขวาเอาตรงไหนวะกูหลง
กูจะ ตายกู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 ตาย
ประภาคาร
ทางแล้ว ขวาขวาขวา
ขวา
ขับไปตามทางเนี่ยขับขึ้นไปเนี่ยตรงซอกเนี่ยตรงซอกเนี่ย
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่ตรงซอกเขาเมื่อกี้ที่เรามาถูกแล้ว
ไฟไหม้ไฟโอ้กูตาย
เหี้ย
นี่ไงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนี่เนี่ยมันมีเต็นท์อยู่เนี่ย
เหี้ยอะไรระเบิดเลย มันจัดเลย
อ๋อเห็นละ
เฮ้ยใครไว้ตรงมากางแคมป์กางเต็นท์
What the fuck ฮอมา
มันรถใครเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
ไอ้เหี้ยเขาคลิกเราออกเขาคลิกเราออกรถไอ้สัตว์
แล้วกู
ยัง
ไอ้เหี้ย
กูเรียกรถคันใหม่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เราไปไหนแล้ววะน่ะเรียกโซ่
อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้รถลอยอยู่กลางอากาศ
ไอ้อยู่บนเขาไอ้สัตว์
รถลอยอยู่กลางอากาศ
ไหนวะ
กูเหนื่อย
นู่นแหละ
ไหนวะ
นู่นแหละไม่เห็นเหรอ
ไอ้เหี้ย รถลอยไอ้สัตว์
กินจ้านะ ดิ้งดิ้งดิ้ง
ไอ้เหี้ยเรียกโซ่มันลอยได้
กินจ้านะเอ้าแล้วกูติดดาวได้ไง
เวียนเชนะ
What
ไอ้เหี้ย
เวียนชนะเนง
เราติดดาวอยู่แล้วไอ้สัตว์
อะไร